คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ แนะนำว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
อ่ะค่ะ สวัสดีค่ะ ตามคำเรียกร้องของท่านผู้ชมนะคะ วันนี้หนูจ๋าจะมาเล่นเกม Muay Thai นะคะ ด้วยทุน หนึ่งพัน บาท แล้วก็เดี๋ยวจะลอง bet สูงๆกันดูนะว่าจะเป็นยังไง เพราะว่ายังไม่เคยเล่นเลยเกมนี้ อ่ะ มา มาดูกัน มี scatter นะ แอบเห็นแล้วว่าเมื่อกี้นี้มี อ่า ถ้าสาม scatter จะได้แปด free spin แล้วก็มี Y อ่ะ โอเคปะ ไปดูกันว่าเป็นยังไง มา นี่ ตอนนี้หนูจ๋า bet ที่ ยี่สิบบาทนะคะ ท่านผู้ชม อืม ไป ไปดูซิว่า อ่ะ scatter มา scatter จะเข้าไหม มา มา ไม่เข้านะคะ อ่ะ ได้หมัด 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 scatter scatter ไม่เข้าแต่ได้หมัด อ่ะ ไป ไปดูกันนะคะ อ่ะ ค้าง ค้าง กดไม่ไป คอมค้างหรืออินเทอร์เน็ตค้างก็ไม่รู้ อืม ไปค่ะ มา ได้อยู่ ไป ดูซิ scatter จะเข้าไหม มา ไปจ้า ไปกันต่อจ้า มา bet สูงเหมือนกันนะ ยี่สิบบาทเนี่ย อืม อ๋อ ค้าง ค้าง อินเทอร์เน็ตค้าง อินเทอร์เน็ตค้างท่านผู้ชม <laughs> ตลกอ่ะ คือแบบ เออ อินเทอร์เน็ตช่วงนี้ค้างบ่อยมาก พักกินน้ำหน่อยแล้วกัน มา พักยก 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 <laughs> Muay Thai ของเรานะครับ มาดูซิว่าจะเป็นยังไง ไปจ้า เอ้ย หนูจ๋าหัวร้อนไง หัวร้อน <laughs> หัวร้อนนี่ลงไปเก้าร้อยแล้วเนี่ย กดแบบรัวๆไปเลยนะ อันนี้คือ คือถ้าได้หน้า หน้า หน้าคนชก แล้วก็จะเป็น มันจะกลายมาเป็น วาย ให้อะเนาะ scatter ไม่เข้าสักทีอ่ะ อืม มา อันนี้คือหนูคลิปนี้นะคะ คือมีท่านผู้ชมขอมานานแล้วแหละ แล้วแบบให้หนูจ๋าเล่น แล้วหนูจ๋ายังไม่ได้เล่นสักที เออ เพราะแบบก็ไปเล่นเกมใหม่เกมนั้นเกมนี้อยู่อะ scatter จะเข้าไหม อ่ะ วันนี้นะคะ หนูจ๋าว่าหนูจ๋าก็เลยแบบมา มาเล่นให้ดูกันว่าเกม Muay Thai เป็นยังไงนะคะ โอเค แต่แบบดูแล้วแบบ คือเนี่ย อันเนี้ย scatter แบบเข้าบ่อยมากเลยนะ แต่ไม่เข้าให้ครบอะ นึกออกปะ เออ เนี่ยจะหมดตัวแล้วเนี่ย ก็ถือว่าแบบ เป็นเกมที่แตกยากอยู่ อืม มา แต่ไม่แน่นะ คือแบบท่านผู้ชมเอาลองไปเล่นดู ลองไปเล่นแบบ bet น้อยๆดูก็ได้ เผื่อจะแตก เพราะแบบ อ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวหนูจ๋าจะลองมาเล่นแบบ bet น้อยๆดู ให้อีกคลิปหนึ่ง โอ้ นี่มาสามหน้าเลยปะเฮ้ย big win เท่าไหร่อ่ะ big win สี่ร้อยหกสิบนะคะท่านผู้ชม จะได้กำไร จะได้ทุนกลับคืนมาแล้วตอนนี้ <laughs> แต่ max scatter ยังไม่เข้า เอาเป็นว่าคลิป เดี๋ยว เดี๋ยวหนูจ๋ารอบหน้าจะมาลองกดแบบ bet น้อยๆให้ดูเนาะว่ามันเข้าไหม แต่อันนี้คือแบบแบบทุนสูง bet สูงดูว่าเป็นยังไง เนี่ย scatter มาบ่อยมากเลย จะเข้าไหม เข้าไหม เข้าไหม ไม่เข้านะคะ เออ เนี่ย ไม่เข้าเลย เออ กดแบบรัวๆมาก มา มา ไม่แตกเลยอะฉัน ฉันได้ทุนกลับมา scatter เข้าอีกแล้ว แต่ว่า นะ มาลุ้นกันจะเข้าไหม หืม เข้าไหม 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 ไม่เข้านะคะ โอ้โห ถือว่าแบบเป็นเกมที่ scatter เข้ายากมาก คือมาบ่อยแต่ไม่ยอมเข้าให้เลยอย่างเงี้ย เออ มา มา ไป ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับเกม Muay Thai ลองเดี๋ยวรอบหน้าจะลองแบบ bet น้อยๆดูเผื่อว่าจะแตกดี แต่วันนี้สงสัยหนูจ๋าจะดวงไม่ดี ไม่แตกเลย เนี่ยจะหมดตัวแล้วเนี่ย เออ ยังไม่แตกเลย bet ที่ยี่สิบบาท เออ นะคะ ก็มาเล่นให้ดูเนาะ ตามคำเรียกร้องของท่านผู้ชมว่า เอ้ย แบบเกม Muay Thai เป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับเกม Muay Thai ก็ลองเข้ามาเล่นกันดูเผื่อจะได้ แต่ว่าวันนี้หนูจ๋าแบบขาดทุนนะคะ <laughs> เสียใจ สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ